มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์นบทที่3ข้อที่7ถึงข้อที่15ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับนิโคเดมัสว่า อย่าประหลาดใจถ้าเราบอกท่านว่า ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องเกิดใหม่จากเบื้องบน ลมย่อมพัดไปในที่ลมต้องการ ท่านได้ยินเสียงลมพัด แต่ไม่รู้ว่าลมพัดมาจากไหน และจะพัดไปทางไหน ทุกคนที่เกิดจากพระจิตเจ้าก็เป็นเช่นนี้ นิโคเดมัสทูลถามพระองค์ว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะเป็นไปได้อย่างไร พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ท่านเป็นอาจารย์ของชาวอิสราเอล ท่านไม่รู้เรื่องเหล่านี้หรือ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เรากำลังพูดถึงเรื่องที่เรารู้ และเป็นพยาน ถึงเรื่องที่เราเห็น แต่ท่านทั้งหลายไม่ยอมรับคำยืนยันของเรา ถ้าท่านทั้งหลายไม่เชื่อเมื่อเราพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับโลกนี้ ท่าน จะเชื่อได้อย่างไร เมื่อเราจะพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับสวรรค์ ไม่มีใครเคยขึ้นไปบนสวรรค์ นอกจากผู้ที่ลงมาจากสวรรค์ คือบุตรแห่งมนุษย์เท่านั้น โมเสส ยกรูปงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใด บุตรแห่งมนุษย์ก็จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้น เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์ จะมีชีวิตนิรันดร คุณผู้ฟังครับ วันนี้ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์นวันนี้ต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว เน้นย้ำเป็นพิเศษกับการที่พระเยซูเจ้าตรัสกับนิโคเดมัส คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราจะเห็นว่าพระเจ้าพระองค์เชี่ยวชาญในเรื่องของการหาคนและเปลี่ยนแปลงคนที่เราคิดไม่ถึง ในกรณีของนิโคเดมัสวันนี้เขาใช้เวลานานกว่าจะออกมาจากความมืด แต่พระเจ้าพระองค์ทรงอดทนกับผู้ที่เชื่อที่หลบหลบซ่อนๆคนนี้ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ก็เนื่องจากว่านิโคเดมัสนั้นกลัวว่าจะถูกเปิดโปงเรื่องเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า เขาจึงนัดว่าจะมาหาพระเยซูเจ้าในตอนกลางคืน ในคราวที่แล้ว การพูดคุยกับพระเยซูเจ้า โดยเฉพาะชาวยิว มักจะมีท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์กัน แต่วันนี้ นิโคเดมัสอยากจะเรียนรู้อยากจะรู้จริงๆและเขาคาดหวังว่าคงได้รับคำตอบที่ชัดเจน และก็เป็นตามนั้นเกินคาดครับ นั่นคือการท้าทาย ให้มีชีวิตใหม่ ชีวิตของเราเราเรียนรู้เกี่ยวกับนิโคเดมัสไม่มาก หากแต่ว่าเรารู้ว่า บัดนี้เขากลายเป็นคนใหม่ บัดนี้เขากลายเป็นคนใหม่จากการได้พบกับพระเยซูเจ้า ในกลางคืนของวันนั้น เขามีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับพระเจ้าและตัวของเขาเองด้วย ว่ากันว่านิโคเดมัสนั้นปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะสมาชิกสภาชั้นสูงของชาวยิว เรียกว่าสภาแซนเฮดริน เมื่อครั้งสภาอภิปรายกันว่าจะกำจัดพระเยซูเจ้าอย่างไรนิโคเดมัสผู้นี้จึงถามพวกเขาเรื่องความยุติธรรม แม้ว่าพวกที่ไม่เห็นด้วยกับเขามีอิทธิพลเหนือกว่า แต่เขาก็กล้าที่จะยืนหยัด นิโคเดมัสเป็นคนใหม่แล้ว คุณผู้ฟังครับภาพสุดท้าย เราเห็นนิโคเดมัสตอนที่เขากับโยเซฟแห่งเอริมาเธีย ขอพระศพพระเยซูเจ้ามาฝัง นิโคเดมัสตระหนักดีว่าเขากำลังเสี่ยง แต่คุณผู้ฟังครับแม้ว่ารู้ว่าตนเองกำลังเสี่ยงแต่เขาก็กล้าหาญ เขากำลังเติบโตขึ้นในชีวิตใหม่ ของพระศาสนจักรและของเขา พระเจ้ามองหาการเจริญเติบโตอย่างมั่นคงของมนุษย์เรา การเจริญเติบโตจะไม่เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด อย่างฉับพลันทันที เพราะอัตราการเจริญเติบโตของเรา อัตราการเจริญเติบโตชีวิตฝ่ายจิตของเราความเชื่อของเรามีความสมดุลดีกับระยะเวลาที่เราเป็นคริสตชนหรือไม่อย่างไร และเช่นเดียวกันครับบทพระวรสารวันนี้บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจรวันนี้ ก็เน้นย้ำพิเศษ เรื่องที่พระเยซูเจ้าตรัสกับนิโคเดมัสอย่าประหลาดใจถ้าเราบอกท่านว่า ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องเกิดใหม่จากเบื้องบน ลมย่อมพัดไปในที่ลมต้องการ ท่านได้ยินเสียงลมพัดแต่ไม่รู้ว่าลมพัดมาจากไหน และจะพัดไปไหน ทุกคนที่เกิดจากพระจิตเจ้าก็เป็นเช่นนี้ ทุกคนที่เกิดจากพระจิตเจ้าก็เป็นเช่นนี้ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงอธิบายว่าเราไม่สามารถควบคุมงานของพระจิตเจ้าได้ พระองค์ กระทำกิจการด้วยวิธีที่เราคิดไม่ถึงและไม่เข้าใจ เช่นเดียวกับที่เราไม่สามารถควบคุมการเกิดฝ่ายร่างกายได้ เราไม่สามารถควบคุมการเกิดฝ่ายชีวิตจิตฝ่ายวิญญาณได้เช่นเดียวกัน การเกิดใหม่ฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณเป็นของที่พระเจ้าทรงประทานให้ผ่านพระจิตเจ้า มีใครบ้างที่เราไม่เคยนึกเลยว่าเขาจะมาเป็นคริสตชนผู้เชื่อ มีหลายครั้งเราก็คิดประมาทไปว่า เขาคนนั้นคนนี้ไม่มีทางที่จะคืนดีหันมาหาพระเจ้าได้แน่ อาจจะเป็นผู้นำของโลกที่เราไม่เคยอธิษฐานให้กับเขา หรือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตที่เราไม่เคยเป็นพยานด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้บทพระวรสารจึงย้ำเตือนเป็นพิเศษว่าอย่าสรุปว่าใครบางคนไม่มีทางตอบสนองในการประกาศข่าวดี พระเจ้าพระองค์สามารถเข้าถึงทุกคนได้โดยทางพระจิตเจ้า เพราะฉะนั้นเราเองควรที่จะอธิษฐานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อคนที่พระองค์นำให้เราคิดถึงเขา เป็นพยานและดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างแก่ทุกคนที่เราพบปะ นั่นแหละครับพระเจ้าพระองค์จะสัมผัสพวกเขาโดยที่เราคิดไม่ถึง และพระองค์ อาจจะใช้เรา ทำกิจการนี้ อาจจะใช้เรา ทำงานนี้ ใน สมัยพระคัมภีร์เดิม ครูสอนพระคัมภีร์ชาวยิว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้รู้พระคัมภีร์เดิม รู้อย่างทะลุปลุโปร่งแต่เขาไม่เข้าใจว่าพระผู้ไถ่ ที่พระคัมภีร์กล่าวถึงนั้นหมายความว่าอะไร การที่มีความรู้ ความรู้ ไม่ใช่ความรอด เราควรที่จะรู้บทพระวรสารรู้พระคัมภีร์ แต่ที่สำคัญกว่านี้ก็คือ เราต้องเข้าใจพระเจ้าผู้ที่พระวรสารกล่าวถึง เราต้องเข้าใจพระเจ้าผู้ที่พระคัมภีร์กล่าวถึงและเข้าใจความรอดที่พระองค์ทรงประทานให้ เมื่อ ชาวอิสราเอลเดินวนเวียนในถิ่นทุรกันดาร ครั้งนั้นพระเจ้าให้มีฝูงงูมากัดพวกเขาเพื่อลงโทษพวกเขา เพราะพวกเขามีท่าทีดื้อรั้น บทพระวรสารวันนี้พระองค์ได้ตรัสถึงโมเสส โมเสสยกรูปงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใดบุตรแห่งมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้น เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์ จะมีชีวิตนิรันดร ยุคนั้น ชาวอิสราเอลมีท่าทีดื้อรั้น แต่คนที่ถูกงูกัดและกำลังจะตายจะหายได้ถ้าเขาเชื่อฟังพระเจ้า ด้วยการมองไปที่งูทองเหลือง โดยเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงรักษาพวกเขาเมื่อมองดูรูปงูนั้น ในทำนองเดียวกันครับเราเองก็มองดูที่พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อความรอดของเรา เมื่อเรามองดูพระเยซูเจ้า และเชื่อว่าพระองค์จะช่วยเรา เรา ก็รอดตายจากพิษบาปได้ เช่นเดียวกัน โมเสสยกรูปงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใด บุตรแห่งมนุษย์ ก็จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้น เพื่อ ทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์จะมีชีวิตนิรันดร ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ